โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้งานเว็บไซต์จัดซื้อพัสดุนะครับ อย่างแรกเลยก็วิธีเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์นะครับ ให้ไปที่ URL และพิมพ์คำว่า purchase นะครับ แบบนี้นะครับ purchase.rsu.ac.th หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือพิมพ์ไปว่า RSU นะครับ แล้วก็พิมพ์จัดซื้อพัสดุ แล้วก็เข้าไปที่สำนักงานจัดซื้อพัสดุมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ วิธีนี้ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับหน้าต่างของเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็จะบอกพวกรายละเอียดทั่วไป ตรงหน้าเว็บไซต์ทุกคนสามารถดูได้นะครับ ตั้งแต่กลุ่มงานว่าใครรับผิดชอบส่วนไหนบ้าง หรือก็คือดูบุคลากรได้นะครับว่ามีวิธีติดต่อยังไงบ้าง เบอร์โต๊ะอะไร แล้วก็อีเมลอะไรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ให้คลิกไปที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีให้กรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะครับ ในส่วนของผู้ใช้งานเนี่ยให้ใช้รหัสเดียวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตที่ใช้ล็อกอินพวกอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้ก็ให้ลองติดต่อไปทางศูนย์คอมดูนะครับเดี๋ยวผมจะล็อกอินก่อน เมื่อล็อกอินเข้ามาได้แล้วก็จะพบกับหน้าต่างข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างข้างในของมัน จะถือว่าคุณล็อกอินสำเร็จแล้ว ซึ่งก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่ 2 หัวข้อใหญ่ก็คือระบบงานภายใน แล้วก็ระบบเบิกพัสดุนะครับ ในส่วนของระบบงานภายในก็จะมี 4 หัวข้อย่อย ก็คือติดตามสถานะหนังสือ ค้นหาครุภัณฑ์คงคลัง และก็ผลการจองครุภัณฑ์ ค้นหาสินค้าที่มีอยู่ในระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ติดตามสถานะหนังสือก่อน เมื่อเข้ามาข้างในแล้วก็จะพบกับหน้าตาแบบนี้นะครับ มันเอาไว้ค้นหาพวกเอกสารหรือหนังสือที่คุณส่งมานะครับ จะสามารถติดตามได้ว่าตอนนี้มันดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใดแล้ว ส่วนวิธีค้นหาก็คือให้ดูที่เลขหนังสือแล้วก็ปีงบประมาณนะครับ เราต้องการดูปีหนังสือเล่มนั้นเนี่ยอยู่ปีงบประมาณไหน อย่างปี 2566 ผมจะดูเลขที่ 007 นะครับ ใส่เลข 007 ไป แล้วก็กด Enter นะครับพอกด Enter แล้วมันจะแสดงลำดับการส่งนะครับ ลำดับการดำเนินการว่าหนังสือตอนนี้ไปอยู่ขั้นตอนใดแล้ว แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นค้นหาครุภัณฑ์คงคลังนะครับ ค้นหาครุภัณฑ์คงคลังก็คือครุภัณฑ์ที่มีอยู่ในคลังเพื่อทำการจองนะครับ ว่าเราต้องการจองเราสามารถจองอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มีครุภัณฑ์อะไรบ้างที่สามารถจองได้นะครับ อย่างตอนนี้มี iMac อยู่ทั้งหมด 23 เครื่อง แล้วก็มีบอกรายละเอียดของสเปค ว่าอย่าง iMac เครื่องนี้ก็จะเป็น Core 2 Duo RAM 8 GB แล้วก็ Hard Disk SSD 480 GB นะครับ เราต้องการสมมติว่าเราต้องการจองครุภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ทำการจองนะ เมื่อคลิกแล้วก็จะได้หน้าตาสำหรับทำการจองนะครับ ตอนนี้ก็จะมีให้กรอกทั้งหมด 3 หัวข้อก็คือจำนวนที่ขอจอง อีเมลประสานงาน และก็เบอร์ผู้ประสานงานนะครับ จำนวนที่ขอจองสมมติผมใส่ 1 ผมต้องการจอง 1 เครื่องนะครับ อีเมลผู้ประสานงาน ผมแนะนำว่าเป็น อีเมลส่วนตัวของมหาวิทยาลัยของคุณนะครับ อย่างของผมก็ @rsu.ac.th โอเค แล้วก็เบอร์ผู้ประสานงานนะครับ แนะนำว่าเป็นเบอร์โต๊ะของคุณนะครับ จะ สะดวกกว่า ของผมเป็น 3830 นะครับแล้วกดบันทึกไป รอสักครู่นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณได้ทำการจองครุภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผลการจองเนี่ยจะถูกส่งไปทางอีเมลที่คุณได้กรอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการดูอีกช่องทางหนึ่งว่า ผลการจองของคุณเป็นยังไงให้คลิกมาที่ผลการจองครุภัณฑ์นะครับ รายการมันจะแสดงอยู่นะครับว่าสิ่งที่คุณเพิ่งจองไว้สักครู่เนี้ยตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนใดอยู่ระหว่างการพิจารณาตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการจองของคุณถูกยกเลิกก็จะขึ้นว่ายกเลิกรายการนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอนุมัติผ่านแล้วก็จะขึ้นว่าผ่านการอนุมัตินะครับ โอเค ในส่วนของค้นหาสินค้าที่มีอยู่ในระบบนี้ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงทดลอง เราไปที่ระบบเบิกพัสดุดีกว่านะครับ ในระบบเบิกพัสดุเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อย่อยนะครับ ก็จะมีเบิกพัสดุ รายงานสรุป แล้วก็ภาพรวมสถิติการเบิกนะครับ ไปดูที่เบิกพัสดุกันก่อน ก่อนจะพูดถึงวิธีใช้งานระบบเบิกพัสดุนะครับ ผมขอพูดก่อนว่าผู้ที่มีสิทธิ์ล็อกอินเข้ามาใช้งานในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็มีแต่เพียงผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเบิกงบประมาณเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดว่าคุณเข้าไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับการเบิกงบประมาณ แต่ว่ายังเข้าไม่ได้ ให้ติดต่อไปที่ทางจัดซื้อพัสดุเลยนะครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้ว คุณจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีเบิกก็คือคุณต้องคลิกไปที่รูปบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่รูปบวกสีเขียวอีกทีนึง ก็จะได้หน้าตาสำหรับการเบิกการทำรายการสำหรับเบิกพัสดุนะครับ หัวข้อก็จะมีรายการวัสดุ แล้วก็มีราคาต่อหน่วย ยอดวัสดุคงเหลือ เบิกแต่ละครั้งเนี่ยห้ามเกินเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนที่ขอเบิกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน สมมติว่าผมต้องการเบิกเทปเยื่อ 1 นิ้วนะครับ เมื่อคลิกปุ๊บ มันก็จะแสดงราคาต่อหน่วย แล้วก็ยอดวัสดุคงเหลือเท่าไหร่ ราคาต่อหน่วย 27 บาท แล้วก็เหลืออยู่ 45 ชิ้น แต่ละชิ้นเนี่ยเบิกได้สูงสุด 6 ชิ้นนะครับเราสมมติว่าผมต้องการเบิก 6 ชิ้นเลย แล้วก็กดบันทึกนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่กดนะ แต่ถ้าเกิดกดบันทึกแล้วเนี่ย รายละเอียดทั้งหมดที่คุณเพิ่งกรอกไปเมื่อสักครู่จะแสดงหน้าต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อ ทำรายการเสร็จแล้วเนี่ยคุณอย่าลืมกรอกชื่อผู้ประสานงานของคุณด้วยนะครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับผม เมื่อทำรายการเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณย้อนกลับมาที่ระบบเบิกพัสดุอีกครั้งนะครับ คุณถ้าเกิดว่าคุณต้องการดูรายละเอียดที่คุณเพิ่งกรอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยคุณสามารถคลิกไปที่รายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อคลิกมาแล้วเนี่ยไอรายการที่คุณเพิ่งจะทำไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะแสดงตรงนี้ แล้วก็มันจะบอกทั้งหมดเลยว่าก่อนหน้านี้คุณเคยทำรายการอะไรบ้าง แล้วก็ใครบ้างที่เป็นผู้เบิกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการปริ้นรายงานออกมา ให้คุณคลิกไปที่รูปปริ้นตรงนี้นะครับรูปปรินเตอร์ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับนะครับสำหรับคนที่ต้องการปริ้นเนี่ยให้คลิกไปที่ตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ออกมาก่อนก็ได้นะครับ โอเค อ่ะต่อไปแล้วก็จะไปดูที่รายงานสรุปนะครับ รายงานสรุปเนี่ยก็คือ ไอรายการที่คุณเพิ่งเบิกเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดอะที่คุณเคยเบิกมาเนี่ยมันจะมาแสดงข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าคุณต้องเลือกก่อนว่าคุณต้องการดูข้อมูลตรงไหนบ้างคุณต้องการดูตั้งแต่วันที่คุณเพิ่งคุณต้องการดูอย่างเช่นวันที่ ปี24เดือนมกราคมผมดูวันที่1เลยนะ แล้วก็ เมษายนวันที่30คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณต้องการดูเฉพาะรายการไหนแต่ผมจะดูทั้งหมดเลย ถ้ากดค้นหาปุ๊บนี่ก็คือรายการทั้งหมดที่คุณเคยทำคุณเคยเบิกจ่ายพัสดุนะครับ มันจะแสดงหมดเลยตั้งแต่แบบ หน่วยงานอะไร แล้วก็เลข BR รายการพัสดุจำนวนที่เบิกยอดเงินรวม วันที่ทำรายการ แล้วก็ใครเป็นคนทำรายการเบิกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการดูเป็นไฟล์Excel คุณสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะดาวน์โหลดมาตรงนี้โอเค คุณก็จะสามารถดูได้นะครับ ต่อไปก็เป็นภาพรวมสถิติ มันเหมือนกับรายงานสรุปเลยนะครับ เพียงแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือว่า คุณจะไม่สามารถกำหนดได้ว่าคุณต้องการดูวันไหนถึงวันไหน เพราะว่ามันจะบอกเป็นสถิติทั้งหมดของปีนั้นๆนะครับ ที่คุณได้ทำการเบิก นี่นะครับ แล้วก็คุณสามารถพิมพ์ Excel ได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันจะโหลดมาได้เหมือนกัน โอเค อันนี้คือ วิธีการใช้งานเว็บไซต์จัดซื้อพัสดุคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ทาง หน่วยงานจัดซื้อพัสดุนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โต๊ะ 3859 ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ